สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy และวันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนใช้ Lighting อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ภาพ HDRI หรือว่าภาพแบบ สามร้อยหกสิบ เอามาสร้างเป็น environment ให้กับตัว object หรือว่าโมเดลที่เราได้ทำไว้นะครับ เราจะไม่ใช้แบบว่าพวก Area Light หรือว่า Lighting ในโปรแกรมที่มันต้องแบบมาจัดแสงเองเหมือนในสตูนะครับ แต่ว่าเนี้ยเราจะให้ความเป็นธรรมชาติของแสงเนี่ยเข้ามากระทบตัววัตถุ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น shape ก่อนนะครับ อ่า เป็นเป็นทรง cube ทรงหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็จะมี plane วางอยู่ที่พื้น ตอนนี้ถ้าเรากด Ctrl R นะครับ มันก็จะไม่มีแสงก็จะแบบเป็น preview ปกตินะครับ ไม่มีแสงตกกระทบ คราวนี้เราจะทำรูปหรือว่าเราจะเอาไฟล์รูปเข้ามาใส่เนี่ย ซึ่งรูปพวกนี้เราสามารถ search ได้นะครับ สมมติเรา search HDRI ฟรีนะครับ มันก็จะมีเว็บขึ้นมามากมายให้ให้เราได้ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่าเว็บ HDRI Haven นะครับ มันก็จะมีภาพหลายอย่างให้เราได้โหลด ก็จะมีรูปแบบ สามร้อยหกสิบ เพื่อที่เอาจะมาม้วนเป็น environment แสงให้กับตัวโมเดลนะครับ พอเราได้ไฟล์รูปหรือว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ในโปรแกรมนี้เราจะรับรูปพวกนี้ได้ เราต้องสร้าง sky ขึ้นมา ให้เราคลิกตรงนี้ครับ มันจะมี sky อยู่ พอสร้าง sky ขึ้นมาปุ๊บ ใน sky เนี่ยเราต้องเอา material ที่เราใส่รูปเมื่อกี้เอามายัดใส่ sky วิธีสร้าง material ก็เราก็ดับเบิลคลิกที่มุมด้านล่างนะครับ มันก็จะสร้าง material ขึ้นมาให้อัตโนมัติ หนึ่ง ชิ้น เราก็ดับเบิลคลิกไป คราวนี้พอดับเบิลคลิกมาเราก็จะได้หน้าต่างนี้มาหน้าต่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ texture ครับ ในโหมดของ color นะครับ texture แล้วก็มาที่ load image กด load image ก็จะไปหาไฟล์ภาพ HDRI ที่เราได้โหลดมาจากเว็บไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ คราวนี้เราก็ดับเบิลคลิกเลือกไฟล์ภาพไปได้เลย อ่า หน้าต่างนี้มันก็จะถามว่าจะฝังไฟล์ภาพนี้ไว้ในโปรเจกต์นี้ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟล์ .ซี โฟร์ ดี ของเครื่องนี้โยนไปเครื่องอื่นภาพอันนี้ก็จะติดไปด้วยนะครับ อันนี้ผมจะ no ไปนะครับ material ก้อนนี้ก็จะเป็นรูปที่เราได้ทำมานะครับ หรือว่าเราได้โหลดมา เราต้องปิดตัว reflectance ตัวนี้ด้วยนะครับ เราจะเปิดไว้แต่ color นะครับผม เราเซตตามนี้แล้วก็ปิดไปได้เลย เสร็จแล้วคราวนี้ให้เราลาก material อันนี้มาใส่ที่ sky sky ก็จะมี material อันนี้อยู่ด้านขวา อ่า ลองกด Ctrl R ดู อันนี้พอกด Ctrl R มันยังไม่เห็นผลชัดขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง material ที่มันมีความเป็น reflect แล้วก็มีความสะท้อนให้กับตัว สอง วัตถุเนี้ยให้มันมองเห็นชัดขึ้น เราไปคลิกเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ material ที่เราสร้างใหม่ ผมจะมาที่ reflectance ครับ แล้วมาปรับให้มันมีความสะท้อนมากขึ้นนะครับ อ่า เป็น Blackman แล้วก็ lux เนี่ยเนี่ยต่ำๆหน่อย มันจะได้มีความสะท้อนที่วัตถุ ที่เหลือเราก็ปรับได้เลยครับ reflection strength ก็คือความแรงของการสะท้อน ปรับประมาณนี้ แล้วก็ลากอันนี้เข้าตัว plane ก็ได้ครับ อีกอันนึงผมจะอาจจะ copy ขึ้นมากด control ค้างไว้แล้วก็ลากมันจะ copy ขึ้นมา อีกอันนึงจะปรับสีจากสีขาวนะเป็นสีดำ โอเค สีดำนี้ลากใส่กล่อง ลองกด Ctrl R เช็คอีกรอบครับ อ่ะคราวนี้มันมีความสะท้อนจากภาพเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มความสวยให้มันด้วยการที่เราจะปรับ setting จาก Standard ไปเป็น Physical แล้วก็ใส่พวก Ambient Occlusion แล้วก็ Global Illumination เพื่อให้มันมีเงาตกกระทบระหว่างวัตถุด้วย ไปที่ Render Setting ครับ ตรงนี้ครับ กด Render Setting ขึ้นมาอาจจะได้หน้านี้มา คราวนี้เราปรับ Renderer ตรงนี้เป็น Physical พอปรับ Physical เสร็จปุ๊บให้เรามาที่ Effect ตรงนี้ครับ ใน Effect เนี่ยที่เราต้องเพิ่มก็คือ Ambient Occlusion ครับ อ่าหนึ่งอย่าง แล้วก็ Effect อีกรอบครับ มาที่ Global Illumination กดปิดได้เลยครับ แล้วกด Ctrl R เช็คดูอีกรอบอ่ามันก็จะได้ความสมจริงมากกว่าเดิมนะครับอันนี้เราก็จะได้แสงที่จากภาพเมื่อกี้มีความแบบว่าสะท้อนเข้าตัววัตถุโดยที่เราไม่ต้องจัด lighting มันก็จะมีเรื่องของ texture ที่มันสะท้อนลงมา ถ้าเกิดว่ารูปภาพเรามีต้นไม้หรือว่ามีอะไรเยอะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น reflection แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีสิทธิ์ที่ภาพใน environment อะมาสะท้อนเข้าตัววัตถุด้วยนะครับ อันนี้ก็จะต้องระวังเรื่องของตัววัตถุด้วยว่าถ้ามันสะท้อนเยอะหรือว่าเราจงใจอยากให้มันสะท้อนก็ได้ไม่มีปัญหาเนี่ยก็จะได้แสงเรื่องความสมจริงมากขึ้น ซึ่งงานเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมทำอ่ะก็จะใช้ภาพ HDRI พวกนี้หมดเลยนะครับ อาจจะไปหาแพ็คซื้อ เพราะว่าแพ็คที่ซื้อเนี่ยมันจะมีภาพให้เลือกหลากหลายกว่า แต่ถ้าแพ็คฟรีอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบว่าภาพธรรมชาติหรือว่าภาพที่เขาถ่ายมาแล้วก็มาทำเป็น HDRI ให้ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่แบบว่าจัดแสงไม่เป็น แล้วก็ใช้วิธีนี้เป็นตัวจัดแสงให้กับโมเดลทุกๆงานก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพื้นฐานหรือว่าอยากต้องการต่อยอดโปรแกรม Cinema โฟร์ดี นะครับหรือใครที่แบบว่ามีแพ็กเกจหรือสินค้าอยากทำให้มันเป็น ทรี ดี น่ะโปรแกรม Cinema โฟร์ดี สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของงาน Motion Graphic ได้ ก็ทางเราก็จะเปิดสอนคอร์สตั้งแต่ Basic จนถึง Advanced เลยในคอร์สเดียว ส่วนของ Render พวก Render นอกค่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดคอร์สแยกอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนกับการแยกโปรแกรมไปอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะใช้ Render Redshift ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเนี้ยมาสอนการจัดแสงในโปรแกรมสำหรับคนที่ไม่มีตัว Redshift เข้ามาเสริมเป็น plug-in นะครับเพราะว่าราคาเช่าโปรแกรมกับ Redshift เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงตกเกือบเดือนละประมาณ สามถึงสี่พัน บางคนเช่าแค่ตัวโปรแกรมมีวิธีจัดแสงประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ Redshift เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบแสงมันจะ realistic กว่าแล้วก็สวยกว่า ถ้าใครสนใจก็ลองทักเพจมาได้ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเผื่อว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถ request คลิปได้ครับเดี๋ยวผมจะไล่อัดตามคิวให้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ